สำหรับทริป YAMAHA NMAX with John Rider วันนี้นะครับต้องบอกว่าเป็นกิจกรรมที่พิเศษมากๆ ซึ่งทาง YAMAHA จัดให้กับลูกค้า YAMAHA NMAX นั่นเองนะครับไม่ว่าจะเป็นการทำกิจกรรม ซี เอส อาร์ นะครับหรือกิจกรรมสุดมันนะครับที่คุณจะได้ขับรถ เอ ที วี แบบสายลุยนะครับอ่าหรือจะเป็นโคคาร์ทนะครับกับสายความเร็ว ซึ่ง YAMAHA เตรียมให้กับลูกค้านั่นเอง ซึ่งวันนี้นะครับเราได้ตั้งขบวนกันมาตั้งแต่ YAMAHA Premium Service นะครับจากกรุงเทพเลยแล้วก็ขับขี่มาที่เขาใหญ่นี่เองก็ระยะทางร่วม สองร้อย กิโลเมตร ซึ่งมันทำให้เราเห็นว่า YAMAHA NMAX นะครับนอกจากการใช้งานในชีวิตประจำวันแล้วนะครับ คุณสามารถนำออกมาขับขี่ท่องเที่ยวหรือเดินทางไกลออกทริปแบบนี้ได้แบบสบายๆอีกด้วยครับ กับการขับขี่เจ้า YAMAHA NMAX วันนี้นะครับเรียกว่าเป็นอะไรที่เซอร์ไพรส์มากๆนะครับซึ่งนอกจากตัวรถอย่างที่บอกไป สามารถใช้งานในชีวิตประจำวันได้แล้ว มันยังพาคุณออกมาท่องเที่ยวมาเจอธรรมชาติแบบนี้ได้อีกด้วยนะครับซึ่งเรียกว่าเป็นรถสกูตเตอร์พรีเมียมอีกหนึ่งคันนะครับที่คุ้มค่าคุ้มราคาจริงๆครับสำหรับ YAMAHA NMAX คันนี้ครับ
นี้เนี่ยได้มาลองตัว automatic แล้วก็เป็นตัว Max Series ที่เป็นตัวน้องสุดของเขาอะนะ ผมชอบเรื่องของท่านั่งของเบาะเขานะ ต้องบอกว่าเป็นเบาะที่ค่อนข้างนุ่มนะครับ แล้วก็ขี่ระยะทางไกลเนี่ยบอกเลยครับว่าไม่เมื่อยนะฮะ แล้วก็เรื่องของ position การวางขาก็สามารถปรับได้หลายรูปแบบนะ อย่างผมเนี่ยขายาวก็ขี่ทางไกลก็สามารถที่จะเลื่อนขาขึ้นมาตรงที่พักเท้าด้านหน้าได้นะครับ ต้องบอกว่าประทับใจครับสำหรับ NMAX หนึ่งห้าห้า Connected คันนี้ครับ
ตัวรุ่นนี้โช้คหลังยังสามารถปรับค่า preload ได้ ซึ่งมันเหมาะสำหรับคนที่บรรทุกหรือมีคนซ้อนท้ายเนี่ยเราก็ยังสามารถที่จะเซตค่าโช้คได้ด้วยนี่แหละครับ YAMAHA NMAX Connected
สำหรับอัตราเร่งของเจ้า NMAX นะครับต้องบอกว่าด้วยความที่ว่าวันเนี้ยเราได้ test ตั้งแต่รถติดแล้วก็รถโล่งนะครับบอกว่าทำความเร็วได้นะครับทำให้เราไม่เหนื่อยกับการขับขี่ แล้วก็สนุกกับการขับขี่มากๆเลยครับ
ใช้ในเมืองมันก็ประหยัดน้ำมันอยู่แล้ว ยิ่งวิ่งออกต่างจังหวัดวิ่งทางไกลๆครับก็ประหยัดน้ำมันไปได้เลยครับ
เรียกว่าเป็นคุณสมบัติของ automatic ในคลาส หนึ่งร้อยห้าสิบห้า ซีซี ที่มี option ที่ครบถ้วนด้านความปลอดภัย ไม่ว่าจะเป็น traction control ช่วยตัดการทำงานของล้อหลังเมื่อมีอาการหมุนไม่สัมพันธ์กับล้อหน้า เช่นเราขี่แล้วเจอกรวดเจอสภาพทางลื่น รถก็ทำให้เราผ่านมาได้อย่างปลอดภัย รวมทั้งระบบ เอ บี เอส แบบ สอง Channel ครับที่ตัดการทำงานได้อย่างพอดีไม่ทำให้เกิดล้อล็อกนะครับ ก็คือเบรกกระทันหันเนี่ยมีความปลอดภัยอย่างแน่นอนครับ เมื่อขี่รถคันนี้แล้วเนี่ยมีความมั่นใจในความปลอดภัยสูงมากครับ เพราะ option ของเขาเนี่ยตอบโจทย์ทุก ๆ อย่าง เรียกว่าเป็นหนึ่งใน automatic ที่ผมชื่นชอบมาก แล้วก็ให้คะแนนเป็นอันดับต้น ๆ เลยในใจผมเลยครับ
และนอกจากนี้นะครับสิ่งที่ทาง YAMAHA มอบให้พิเศษสุดๆนะครับนั่นคือการ warranty ถึง ห้า ปีระยะทาง ห้าหมื่น กิโลเมตรนั่นเองนะครับซึ่งเราบอกไว้เลยว่าไม่มีค่ายไหนที่ทำได้นะตอนนี้นะครับเรียกว่าเป็นอะไรที่ YAMAHA จัดเต็มให้ลูกค้าโดยเฉพาะจริงๆครับ